สตาร์บอยนะครับบน ฐานนะครับผมรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ
น้องนี่ยา
สตาร์บอยครับ ไปลูกไปไปลูกไปดันไปอย่าหยุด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 พ่อจ๋าแม่จ๋าที่นี่เลย สุดยอดแล้วนะครับ สุดยอดการเดินทางแล้วนะครับดีมากๆ นะครับสวยงามเหลือเกินนะครับหางดีแล้วนะครับผม
ต้นนะครับ
เบื้องต้นหางดีนะครับ
ขวาครับต่อไป แน่นอนมากๆตั้งเบิ้งที่บนได้
สวัสดีครับเบาดีวะ เบาดีเบาดีดมยาดมไว้นี่เป็นไหนไล่ๆ <laughs> ทีมงานสตาร์บอยนะครับผมล่อรุ่นเลข ไปน้ำกันนะครับ มัด สวัสดีครับมัดเดเจไกนะครับเขาทั้งสองบังเลยนะอุ้ยนะครับแม่นครับผู้ใดเปิดคือได้ราคายี่สี่ถามเนี่ย
ลูกก็เปิดเองเลยนี่
สบาย สบาย สุดยอดนะครับผมหวานเจี๊ยบนะครับผมเจไก่นะครับผมอ่ะรอรุ่นเลขสี่ร้อยครับ โอ้ยดีใจนะอาจารย์สร้างนะครับแก้เมื่อให้พี่ให้พี่ให้น้องสำเร็จนะครับผมโอ้ยสุดยอดนะครับทีมงานสตาร์บอยดมยาดมต่อไป <laughs> ไปนานลงดมยาดม ดีใจน้ำน้องวีพดาครับเห็นเลขสี่ร้อยแน่นอนครับมือนี้หวานเจี๊ยบ
แปดสิบผ่าน
แปดสีผ่านไป อุ้ยเบาครับเบาโอ้ยนะครับบังไฟบังไฟเบามากๆเลยนะครับ
สี่กิโลนะสี่หกกิโลไม่เบาปานนี้
เฮ้ย เบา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  เบาแห้งครับบังไฟ บัง บังไฟบินได้สูงมากๆเลยนะครับโอ้ย เอ้ยเบาเห็ดโจโลเลยครับคอยตักคอยวนตีเป็นวงแคบๆเบาๆนะครับผมเว้ย อ่อนซ่อนน้ำนะครับผม เฮ้ยเบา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 
ลุงหลอดหวานไหมครับลุงหลอด
หวานจะ เรียบเลยนะครับหวานรุนแรงเลยนะครับบังเน่นะครับผมสุดยอดลุงหลอดท้าทายสตาร์บอยแล้วก็สิกลับบ้านนะครับผมบุ้ยนะครับ คุ้มกับการล่อค่อยแล้วครับทายบังไฟสี่ร้อยเตินนะครับผม
บอกให้ครับ
ดีใจน้ำ FC น้ำนะครับบัตรเด็ดดุบัตรนี่นะครับผมโอ้ยความหวังของพี่ของน้องนะครับผม สุดยอดมากๆครับแก้วนะครับผมเออ อ่ะ ยับไปอีกแล้ว
ครับ ตอนนี้ได้ ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้ว
ตามลงมา
ตามลงมา ตึง
สี่ร้อยห้าสิบแปด
สี่ร้อยห้าสิบแปดคะแนนหวานจ้วยเลยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ